ขอเจริญพรไปยังญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ธรรมภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย มันก่อนจะมาได้นำเรื่องของบัณฑิตสมณเณรที่ลาวุชายะกลับมาที่กุติมานั่งทำสมณธรรมแล้วก็ได้บรรลุปเป็นพระหันนะซึ่งพระพุทธเจ้าก็ดีเท้าสกกะก็ดีเท้ามหาราชทั้งสี่ก็ดีต่างก็ได้มาเฝ้าป้องกันนะป้องกัน ไม่ให้อย่างพระพุทธเจ้าก็มาป้องกันไม่ให้ท่านษาดีบุตรเนี่ย <c oughs> มาทําลายอุปนิสัยแห่งการบรุอรหัตของบดิสมณีนซึ่งญายจมก็ได้ฟังมาถึงตอนที่ท่านสาดีบุตรเนี่ยเมื่อได้กลับมาคือนาอาหารบิณฑบาตมาให้สมณีนแล้วพระพุทธเจ้าก็มาดักทางรอตรัสถามปัญหาธรรมะสีข้อ พระสารีบุตรก็ตอบปัญหาสี่ข้อพระองค์ก็ทรงอนุญาตให้พระสารีบุตรนําเอาอาหารไปให้แก่สมณีนบัณฑิตเมื่อเอาอาหารไปให้แล้วนะบัณฑิตสมณีนก็ได้ทําบูชาจวัดคือนําพัดมาพัดวีให้แก่อวิชายะแล้วก็ทกําภารกิจโยมนะเดี๋ยวโยมก็ฟังไปถึงตรงนี้อันนี้ข้อความต่อไปก็มีว่า <c oughs> เด็กอายุเจ็ดขวบบวชแล้วในวันที่ในวันที่แปดบลุอรหัตเป็นเหมือนดอกปทุมที่แย้มบานแล้วโยมเนาะในขณะนั้นได้นั่งพิจารณาที่เป็นที่ใส่พัดน์ทำพัฒกิจแล้วในขณะที่เธอร้างบาทเก็บไว้จันทะเทพบ,บุตรปล่อยมนตนพระจันทร์สุริยะเทพบ,บุตรปล่อยมนตนพระอาทิตย์ท้ามาราชทั้งสี่ อารักขาทั้งสี่ทิศเท้ามหาราชเท้ามหาราชทั้งสี่เลิกอารักขาทั้งสี่ทิศเท้าสกะเทวราชเลิกอารักขาที่สายอยู่พระอาทิตย์เคลื่อนคล้อยไปแล้วจากที่ท่ามกลางโอ้ <c oughs> แสดงว่าเทวดาดึงพระจันทร์ไว้ดึงพระอาทิตย์ไว้โยมนะทำไมจะดึงไว้อ่จต้องการให้สัมมาเนนเนีย่ย ฉันพระทหารก่อนเที่ยงโยมถ้าไม่ดึงพระอาทิตย์ไว้เดี๋ยวพระอาทิตย์มันคล้อยบ่ายไปนี่สำเนีนก็จะฉันพระทาหารไม่ได้นะพอท่านฉันเสร็จเทพบุตรคือสุริยะเทพบุตรก็ปล่อยเลยโยมปล่อยพระจันทร์นะขอภัยสุริยะเทพบุตรนี่ปล่อยพระอาทิตย์นะพระอาทิตย์มันก็คล้อยบ่ายไปคล้ายๆคล้อยบ่ายไปอย่างรวดเร็วนะทีนี้ภิสษุทั้งหลายพนทนากันว่าเงาบ่าย เกินประมาณแล้วคือดวงที่มันคล้อยบ่ายแล้วพระอาทิตย์เคลื่อนคล้อยไปจากที่ท่ามกลางก็สมมเนยฉันเสร็จเดียวนี้เองคือเพิ่งฉันเสร็จเดี๋ยวนี้เองทาไมดวงอาทิตย์มันบ่ายแทบจะบ่ายโมงบ่ายสองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะนี่เรื่องอะไรกันหนอคือคิดว่าสมมเนยนี่เอฉันหาในเวลาวิกาลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพระศาสดาทรงทราบความเป็นไปนั้นแล้วเสด็จมาตรัส ถามว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอพูดอะไรกันพวกภิกษุได้ถูลมาเรื่องชื่อนี้พระเจ้าค่ะพระาศาสดาได้ทรงตรัสว่าอย่างนั้นภิกษุทั้งหลายในเวลาผู้มีบุญทำสมณธรรมจันทะเทพบุตรจุดมนทนพระจันทรังไว้สุริยะเทพบุตรจุดมนทลพระอาทิตย์รังไว้ทาา้ามหาราชทั้งสี่ถืออารักขาทั้งสี่ทิศ ในป่าใกล้วิหารเท้าสกาเทวราชสเสร็จมายึดอารักขาที่สายอยู่สายอยู่ก็คือที่ประตูถึงเราผู้มีความขวนขวายน้อยด้วยนึกเสียว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เพื่อจะนั่งอยู่ได้ขนาดพระพุทธองค์ทรงหมดกิจนะสามารถที่อยู่ขวนขวายน้อยได้แต่พระองค์ก็อยู่ไม่ได้โยมนะได้ยังได้ ไปยึดอารักขาเพื่อบุตรของเราที่ซุ้มประตูบุตรของเราก็หมายถึงพระอริยบุคคลนะที่ว่าเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าพวกบัณฑิตเ <c> ห <oughs> ็นคนไข่น้ ام, กำกําลังไข่น้ําไปจากเมืองช่างสอนกําลังดัดลูกศรให้ตรงและช่างถากกําลังถากไม้แล้วถือเอาเหตุเท่านั้นเป็นอารมณ์ทรมานตนแล้วย่ำยึดเอาพระรหัสไว้ได้ทีเดียว อันนี้ขั้นชมเชยบัณฑิตนะนะก็โดยเฉพาะสำเนนบัณฑิตนี่แหละโยมที่สำเนนบัณฑิตเดินไปบินาบาตตามหลังพระสารีบุตรนะนะเห็นคนเขาไขน้ําเห็นช่างสอนแล้วก็เห็นช่างถางก็ได้อุปมาอุปไม้น้องมาใส่ตัวนี่เรานน่าจะฝึกจิตบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยพระองค์ก็ได้ทรงตรัสอย่างนี้นะดังนี้แล้วเมื่อจะทรงสืบนุสนทิแสดงธรรมจึงตรัสพระกาานี้ว่า อุทธกันหินยันติเนติกาอุสุการานามะยันติเตชนังทารุงนามะยันติตัชกาอัตตานังธรรมายันติปันธิตาอันคนไขน้ำทั้งหลายย่อมไข่น้ำช่างสอนทั้งหลายย่อมดัดสอนช่างถากทั้งหลายย่อมถากไม้บัณฑิตทั้งหลายย่อมฝึกตนอืมยม พวกคนไข่น้ำย่อมไข่น้ำไปตามชอบใจของตนได้อันนี้ข้อความในอัตกถานะแม้ช่างสอนก็ย่อมลนดัดลูกสอนคือทำให้ตรงถึงช่างถากเมื่อจะถากเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทัพพระสัมภาระมีกงเป็นต้นย่อมดัดไม้คือทำให้ตรงหรือคดตามชอบใจของตนบัณฑิตทั้งหลายทำเหตุมีประมาณเท่านี้ให้เป็นอารมณ์อย่างนั้นแล้ว ยังมักมีโซดาปฏิมักเป็นต้นให้เกิดขึ้นอยู่ย่อมชื่อว่าทรมานตนแต่เมื่อบรรลุอรหัตแล้วย่อมจัดว่าทรมานโดยส่วนเดียวเรียกว่าทรมานโดยสูงสุดหมดเกเรตไม่มีเชื้อของเกเรตเหลืออยู่ในจิตใจแม้แต่นิดเดียวยมเรียกว่าทรมานสูงสุดเพราะสิ่งที่มันพยศคดโกงในจิตใจของเราก็คือกิเลสนั่นเองโยมดังนั้นใครสามารถทรมานกกเรสได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ทรมานอย่างสูงสุดเลย ในการจบเทศนาชนเป็นน้นมากบรรล,ลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปฏิผลเป็นต้นดังนี้แหละเรื่องบัฑิสัมเนนก็จบด่งไว้ได้เพียงเท่านี้เป็นยังไงบ้างญาติโยมฟังเรื่องของบันิสัมเนเนี่ยที่จริงที่จะมานําเรื่องนี้มาอ่านบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังก็เพื่อสนับสนุนอันิสงของการให้ทานนะโดยเฉพาะ ในช่วงเรีวยกว่าเป็นเดือนนั่นแหละที่ญาโยมฟังมานี่อาตมาพยายามเลือกเอาเรื่องที่เกี่ยวกับทานนะมาบรรยายให้ญาโยมได้ฟังแต่ก็ยังมีอีกเยอะหลายเรื่องนะเกี่ยวกับทานนี่อาตมาก็จะอเอามาบรรยายให้ญาโยมได้ฟังอีกพอฟังเรื่องของทานไปพอสมควรแล้วอาตมาก็จะเปลี่ยนเรื่องอื่น เปลี่ยนในอื่นจะเป็นเรื่องอะไรโยมก็คอยติดตามรับฟังวันนี้เวลาก็ยังพอมีอยู่นะอาตมาก็จะให้ญาติโยมได้ฟังเรื่องของทานอีกสักเรื่องหนึง่งพอให้สมควรแก่เวลาโยมฟังเรื่องของนางราชาเทวทิดานะก็ถวายทานเหมือนกันโยมแต่ในชาตินี้ถวายทานในยุคในยุคสมัยพระพุทธเจ้าของเรานะอยู่ใน กุตกนิกายคาถาธรรมบทเล่มที่หนึ่งภาคที่สองตอนที่สมโยมเรื่องนางราชาเทวธิดาข้อความเบื้องต้นพระาศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารบนางราชาเทวธิดาตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าปุญ,ญนเจปุริโสกยิราเป็นต้นเรื่องเกิดขึ้นแล้วในเมืองราชคลึกญิงถวายข้าวต่อแก่พระหมหากษัสปิ ความพิสดารว่าท่านพระหมหากัสปะอยู่ที่ปิปริคูหาเข้าฌานแล้วออกในวันที่เจ็ตรวจดูที่เที่ยวไปเพื่อพิกษาโดยทิพยจักษุเห็นหญิงรักษานาข้าวสารีคนหนึ่งเด็ดรวงข้าวสารีทํำข้าวตอกอยู่พิจารณาว่าหญิงนี้มีศรัทธาหรือไม่หนอรู้ว่ามีศรัทธาใครควรว่าเธอจักอาจเพื่อทำการสงเคราะห์แก่เราหรือไม่หนอรู้ว่า กุรธิดาเป็นหญิงแก้วกล้าจากทำการสงเคราะห์เราก็แลคันทำแล้วจักได้สมบัติเป็นอันมากจิงครองจีวรถือบาทได้ยืนอยู่ที่ใกล้นาข้าวสาลีกุลธิดาพอเห็นพระเถระก็มีจิตเลื่อมใสมีสริระอันปีติห้าอย่างถูกต้องแล้วกล่าวว่านิมนต์หยุดก่อนเจ้าข้า ถือข้าวตอกไปโดยเร็วเกลียวลงในบาทของพระเถระไหว้แล้วด้วยเบญจางคปดิษฐ์ได้ทำความปรารถนาว่าท่านเจ้าข้าขอดิฉันพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมที่ท่านได้เห็นแล้วตั้งความปรารถนาให้บรรลุธรรมะแสดงว่านางก็เข้าใจพอสมควรนะโยมถ้า่างนั้นก็คงจะไม่ตั้งความปรารถนาที่จะเห็นธรรมนะ บางคนปรารถนาเกิดเป็นคนร่ําคนรวยคนสวยอะไรไปอย่างนั้นแต่นางปรารถนาเห็นธรรมะนะจิตเลื่อมใสในทานไปเกิดในสวรรค์พระเถระได้ทำอนโมทนาว่าความปรารถนาอย่างนั้นจงสําเร็จเถิดฝ่ายนางไหว้พระเถระแล้วพลางนึกถึงทานที่ตนถวายแล้วก็กลับไปมีความปลื้มปิติยินดียมเหมือนเรานะได้ทําบุญตักบาตรก็ดีใจหนทางที่นางเดินไป บนคันนามีงูพิษร้ายนอนอยู่ในรูแห่งหนึ่งงูไม่อาจจะกัดแข่งพระเทระอันปกปิดด้วยผ้ากาสายะได้คือกินกินกายอาจจะไม่ออกนะเพราะว่าผ้า,าจีวันมันปกปิดอยู่ยมงูก็กัดไม่ได้นางพรางระลึกถึงทานกลับไปถึงที่นั้นงูเรื้อยออกจากรูกัดนางให้ล้มลงณนะที่นั่นเอง นางมีจิตเลื่อมใสทํากาละแล้วไปเกิดในวิมานทองประมาณ30โยน์ในดาวดึงพิพภพมีอัตภาพประมาณสามคาวุธประดับเครื่องอลังการทุกอย่างเหมือนหลับแล้วตื่นขึ้นอืมโยมนะเพียงแค่ถวายข้าวเพียงแค่ข้าวตอกครั้งเดียวโยมได้ในส่งมากมาย จิตเลื่อมใสเาจิตไม่เศร้าหมองย่อมมีสุคติเป็นอันหวังได้โยมเนี่ยถ้าทําจิตให้ผ่องใสตอนก่อนตายได้นะก็จะมีสุคติเป็นที่เกิดโยมวิธีทําทิพยะสมบัติให้ถาวรน,นางนุ่งผ้าทิพป,ประมาณ12ศสอกผืนหนึ่งห่มพืนหนึ่งแวดล้อมด้วยนางอับสรตั้งพันเพื่อประกาศบูรพรกรรมจึงย,ยืนอยู่ที่ประตูวิมานอันประดับด้วยขันทองคําเต็มด้วยข้าวตอกทองคํา ห้อยระยะอยู่ตรวจดูสมบัติของตนใครครวนด้วยทิพยะจักรสุว่าเราทำกรรมสิ่งไรหนอจึงได้สมบัตินี้ได้รู้ว่าสมบัตินี้เราได้แล้วเพราะผลแห่งข้าวตอกที่เราถวายพระผู้เป็นเจ้ากัสสะเถระนางคิดว่าเราได้สมบัติเห็นปานี้เพราะกรรมนิดหน่อยอย่างนี้บัตรนี้เราไม่ควรประมาทเราจักทำวัดปฏิบัติ แก่พระผู้เป็นเจ้าทําสมบัตินี้ให้ถาวรน,นางจึงถือไม้กวาดและกระเช้าสําหรับเทมูลฝอยสําเร็จด้วยทองไปกวาดบริเวณของพระเถระแล้วตั้งน้ําฉันน้าใช้ไว้แต่เช้าตรูโยมตื่นขึ้นมาเป็นคนใหม่เนาะเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าพอเห็นสมบัติของเองก็ตกใจบอกโอ้โหทาไมสมบัติมากมายขนาดเนี้ยเราได้มาเพราะอะไรเนาะก็รู้ว่าตัวเองเคยเกิดเป็น คนรักษานาข้าวสาลีแล้วก็ถวายข้าวตอกแต่ท่านพระมหากระสปะนางก็อยากอยู่ที่สวรรค์นานๆยมไม่อยากตายไปจากสมบัติอเป็นทิพนะทำไงเราจึงจะอยู่นานๆก็ต้องทําบุญเพิ่มทําบุญเสริมนางก็ลงมาปฏิบัติเช็ดถูปัดกวาดอะไรต่างๆเนี่ยบริเวณกุฏิของท่านพระมหากระสปะพระเถระเห็นเช่นนั้นสําคัญว่าจะเป็นวัดที่ภิกษุหนุ่มหรือสามเณรบางรูปทำ ม้ในวันที่สองนางก็ได้ทําอย่างนั้นฝ่ายพระเถระก็สําคัญเช่นนั้นเหมือนกันคิดว่าพระอุปถากมาทําให้นะแต่ในวันที่สมพระเถระได้ยินเสียงไม้กวาดของนางและเห็นแสงสว่างแห่งสรีระฉายเข้าไปทางช่องลูกดานคือแสงเ,เรืองๆออกมาจากกายของนางเทพิดานะก็สงสัยจึงเปิดประตูออกมาถามว่าใครนั่นกวาดอยู่นางตอบว่าท่านเจ้าข้า ดิฉันเองเป็นอุบาทยิกาของท่านชื่อลาชะเทวธิดาพระเถระถามว่าอันอุบาทยิกาของเราผู้มีชื่ออย่างนี้ดูเหมือนไม่มีอ,อยู่มาตั้งนานไม่เคยมีอุบากชื่ออย่างนี้นะนางบอกว่าท่านเจ้าข้าดิฉันผู้รักษานาข้าวสารีถตวายข้าตอกแล้วมีจิตเลื่อมใสกําลังกลับไปถูกมูกัดทํากาละแล้วบังเกิดในเทวโลกชั้นดาวดึง ท่านเจ้าข้าดิฉันคิดว่าสมบัตินี้เราได้เพราะอาศัยพระผู้เป็นเจ้าแม้ในบัดนี้เราจักทาวัดปฏิบัติแก่ท่านทําสมบัติให้มั่นคงจึงได้มาแห่ใครมาตอบตอบแทนคุณท่านนะที่มารับบาตรทำให้นางได้ไปเกิดในสวรรค์นโยมพระธถระถามว่าทั้งวานนี้ทั้งวานสื่อน,นี้เจ้าคนเดียวหรือกว่าที่นี่ เจ้าคนเดียวเข้าไปตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้หรืออย่างนั้นเจ้าค่ะพระเถระก็พูดว่าจงหลีกไปนางเทวธิดาวัดที่เจ้าทำแล้วจงเป็นอันธรรมตั้งแต่นี้ไปเจ้าอย่ามาที่นี้อีกอก็ป้องกันไว้ก่อนโยมมีเทพิดาผู้หญิงมาอุปถากนี่โอ้โยมอันตรายนะแม้จะเป็นพระอรหันต์ก็อาจจะเกิดข้อคารหาได้ นางก็ได้พูดว่าอย่ากให้ดิฉันฉิบหายเสียเลยเจ้าค่ะขอพระผู้เป็นเจ้าจงให้ดิฉันทําวัดแก่พระผู้เป็นเจ้าทำสมบัติของดิฉันให้มั่นคงเถิดนางจะไม่ยอมไปยม oh. พระเทระพูดว่าจงหลีกไปนางเทวทิดาเจ้าอย่าทำให้เราถูกพระธรรมกติกทั้งหลายนั่งจับพัดอันวิจิตพึงกล่าวในอนาคตว่าได้ยินว่านางเทวทิดาผู้หนึ่งมาทำวัดปฏิบัติ เข้าไปตั้งน้ําฉันน้ําใช้เพื่อพระมาหากัสปะเทระแต่นี้ไปเจ้ายามาณที่นี้จงกลับไปเสียอันนี้ท่านก็เล็งเห็นโทษการคุกคีกับมาดูคามนะป้องกันในอนาคตเขาจะว่าก่ลาวติเตียนได้ท่านก็เนียยว่าตัดไฟแต่ต้นลมให้ก่อนโยม <c oughs> นางจึงอ้อนวอนซ้ำๆอีกว่าขอท่านอย่าให้ดิฉันสิบชิบหายเสียเลยเจ้าค่า พระเถระคิดว่านางเทวทิดานี้ไม่เชื่อฟังคําของเราจึงปรบมือด้วยกล่าวว่าเจ้าไม่รู้จักประมาณของเจ้าคล <c oughs> ้ายๆดุนะนางไม่อาจดำรงอยู่ในที่นั้นได้เหาะขึ้นในอากาศประคองอัญชรีได้ยืนร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในอากาศว่าท่านเจ้าข้าอย่าให้ดิฉันอย่าให้สมบัติที่ดิฉันได้แล้วชิบหายเสียเลยจงให้ทำเพื่อมั่นคงเถิด ว่าร่ยบุญให้เกิดสุขในภพทั้งสองพระาศาสดาประทับนั่งในพระคันธก,กุฎีนั้นเองทรงสลับเสียงของนางเทวทิดาน,นร้องไห้ทรงแผ่พระสมีดุดประทับนั่งตรัสอยู่ที่เฉพาะหน้านางเทวทิดาตรัสว่าอันนี้เป็นอนุภาพของพระพุทธเจ้านะเป็นอาจินไตยโยมห่างจากที่นี่ถึง45โยชนโยมนะแต่พระองค์ก็ทรงแผ่พระศมี มาเหมือนกับว่ามานั่งตรัดต่อหน้านางเทพธิดานะและตัดว่าเทวธิดาการทําความสังวรน,นั่นเทียวเป็นภาระของกษัะปะผู้บุตรของเราแต่การกําหนดว่านี้เป็นประโยชน์ของเราแล้วมุ่งกระทําแต่บุญย่อมเป็นภาระของผู้มีความต้องการได้บุญด้วยว่าการทําบุญเป็นเหตุให้เกิดสุขอย่างเดียวทั้งในภพนี้ทั้งในภพหน้าอันนี้คือถูกทั้งสองฝ่ายนะที่องทรงตรัสเนี่ย นางเทวธิดาพยายามเพื่อที่จะมาทําบุญอุปถากพระเถระก็ถูกเหมือนกันเพราะว่าอยากได้บุญอยากได้ความสุขอยากให้สมบัติถาวรแม้ท่านพระมหากระสปะป้องกันไม่ให้มาดูคาม,มาอุปถากใกล้ชิดก็ทําถูกเหมือนกันเรียกว่าถูกทั้งสองฝ่ายฝ่ายกําหนดว่าทําบุญก็เป็นหน้าที่ของนายกฝ่ายป้องกันข้อครหาก็เป็นหน้าที่ของพระเถระนะ ีนี้พระองค์ก็ได้ทรงตรัสคาถาว่าปุญญเจปริโสกยิรากยิราถากริยาเถหนังปุนัปปุนังตัมหิฉันทางกยิราถาสุขโขปุญญสะอุจโยถ้าบุตรพึงทําบุญไซพึงทําบุญนั้นใบยๆพึงทําความพอใจในบุญนั้นเพราะว่าความสั่งสมบุญทําให้เกิดสุขเ่ยโยมอันนี้ข้อความในอัตถกาถาท่านขยายว่า เนื้อความแห่งพระคาถานั้นว่าถ้าบุตรพึงทําบุญใช้ไม่พึงงดเว้นเสียด้วยเข้าใจว่าเราทําบุญครั้งเดียวแล้วพอละด้วยบุญเพียงเท่านี้พอแล้วล่ะทําปีใหม่สงการเข้าพรรษาออกพรรษาก็พอนะไม่ไม่ค่อยทบาบ่อยๆนะท่านบอกว่าอย่าคิดอย่างนี้นะพึงทบาบ่อยๆแม้ในขณะทําบุญนั้นพึงทําความพอใจคือความชอบใจได้แก่ ความอุตสาหะในบุญนั่นแหละอย่าทอดทิ้งบุญอย่าเวอร์นายบุญให้ยินดีปรีดาปื้มปิติที่ได้ทำบุญนะทำมากๆยิ่งดีโยมท่านบอกบุญนี้อย่าสันโดษนะอย่าสันโดษในบุญนะแต่เรื่องบาปนั้นให้เกลียดให้สันโดษอย่าไปทำโยมตรงกันข้ามเลยนะโยมนะถามว่าเพราะเหตุอะไรวิสัชนาว่าเพราะว่าความสั่งสมบุญให้เกิดสุขอธิบายว่า เพราะว่าความสั่งสมบุญคือความพอกพูนบุญชื่อว่าให้เกิดสุขเพราะเป็นเหตุนำความสุขมาให้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าในการจบเทศนานางเทวธิดานั้นยืนอยู่ในที่สุดทาง45โยชนั้นแหละได้บรรลุโสดาปฏิผลแล้วดังนี้แหละโอ้โยมเนี่ยนางตั้งความปรารถนาต่อหน้าพระเทระกปะตอนใส่ข้าวตอกนะ ว่าขอให้ได้บรรลุธรรมเหมือนที่ท่านบรรลุและนางก็ได้บรรลุจะยิงด้วยโยมเนี่ยบรรลุเป็นโสดาบันแล้วเนี่ยเป็นอริยสาวิกาแล้วโยมจากคนรับจ้างรักษานาข้าวสาลีเห็นไหมโดยจิตศรัทธานําข้าวตอกมาถวายตายไปได้จิตเลื่อมใสไปเกิดในวิมานทองโยมมีข้าวตอกทองคําห้อยประดับประยาสวยงามมากที่สวรรค์ชั้นดาวดึงอันนี้ก็เป็นอน,นิสงส์ของการ ให้ทานนะเนี่ยเรื่องนางราชาเทวทิดาก็จบลงว้นเดเพียงเท่านี้แต่อานิสงส์ที่นางได้สมบัติอัเป็นทิพย์โยมเมื่อเปรียบเทียบกับโสดาปติมัคคือความเป็นพระโสดาบันที่นางได้เพราะได้ฟังธทร,รมกรถาของพระบิทธเจ้าในกระถาเนี่ยเรียกว่าอ,อืเทียบกันไม่ได้เลยโยมสมบัติอันเป็นทิพย์นั้น แม้จะได้มาก็เป็นของไม่เที่ยงนะโยมนะเป็นของไม่เที่ยงพอหมดบุญสมบัติอเปทิปนั้นก็หมดไปตัวเราก็จะตายจากสวรรค์มาชดใช้กรรมต่อไปแต่ว่าโสดาปฏิมัติที่นางได้นั้นเป็นของเที่ยงที่จะตัสรู้เป็นพระอรหันในการข้างหน้าแน่นอนนางก็จะบรรลุเข้าถึงความพน้นทุกข์คืออมตะอันได้แก่พระนิพพานอย่างแน่นอน ฉะนั้นพวกเราที่ติดตามรับฟังรายการฟังธรรมะนี้ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็ควรหาเวลาศึกษาธรรมะเกี่ยวกับการเจริญสมถะและวิปัสสนาให้เข้าใจการเจริญสติปัฏฐานสี่เข้าใจการเจริญสติปัฏฐานสี่การเจริญนิปัสสนาเพื่อทําจิตใจของตัวเองให้เข้าถึงธรรมะคือให้บรรลุมรรคให้บรรลุผลตามปริยสาวก ที่ท่านได้บรรลุในสมัยพุทธกาลถือว่าได้รับประโยชน์สูงสุดในการฟังธรรมะในการปฏิบัติธรรมะและก็ในการเจอพระบุทธศาสนาในการพบพระพุทธเจ้าโยมคือการทำอริยมรรคให้เกิดขึ้นชื่อว่าโชคดีอย่างสูงสุดในชีวิตที่เกิดมาในวัฏสงสารนี้ไม่มีอะไรที่จะมีค่าเท่ากับการบรรลุซึ่งโสดาปัิมรรคมีโอกาสไ้โยมก็ติดตามรับฟังไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะได้ฟังตอนการเจริญสมถะหรือวิปัสนาอาตมาก็จะนำมาบรรยายในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้เวลาหมดตรงแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร